สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะเราไปกันที่สพฐ.ประชุมสื่อสารสร้างความเข้าใจ โครงการขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกค่ะ นายอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวภายหลังการประชุมสื่อสารสร้างความเข้าใจโครงการขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ให้แก่ครูผู้บริหารและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผ่านการถ่ายทอดสด โอ เบค Channel ว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการสร้างความเข้าใจการขับเคลื่อนหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในฐานะหน่วยงานรับนโยบายและเราเป็นผู้ปฏิบัติให้เป็นไปตามแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะโดยที่ผ่านมาเรามีการปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาแล้วและปรับปรุงอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยการเพิ่มสมรรถนะการเรียนรู้เข้าไปเพิ่มอีก ห้า ตัวจากหลักสูตรอิงมาตรฐาน ซึ่งสพฐ.จึงต้องการขับเคลื่อนหลักสูตรไปสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนโดยการดำเนินการในการขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning นั้น สพฐ.จะมุ่งพัฒนาครูให้เข้าใจว่าอะไรคือการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning และจะจัดการเรียนการสอนอย่างไรให้ตอบโจทย์การเรียนรู้ดังกล่าวซึ่งแม้จะมีการอบรมครูไปแล้วกว่า สี่แสน คน แต่เราต้องการให้เกิดการขับเคลื่อนในการปฏิบัติเรื่องนี้อย่างจริงจังดังนั้นครูและผู้บริหารจะต้องกลับไปปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษาให้มุ่งสู่การเป็นสมรรถนะซึ่งทุกโรงเรียนจะต้องไปทำหลักสูตรของสถานศึกษาตัวเองให้เหมาะสมตามบริบทของพื้นที่เช่นโรงเรียนในพื้นที่ภาคใต้มีการอนุรักษ์เรื่องวัฒนธรรมโนราโรงเรียนก็ต้องมุ่งทำหลักสูตรท้องถิ่นให้เด็กได้เรียนรู้วัฒนธรรมของตัวเองเป็นต้น จากนั้นเมื่อได้หลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นหลักสูตรของตัวเองแล้วครูจะต้องนำหลักสูตรไปคลี่เพื่อกำหนดหน่วยการเรียนออกแบบการวัดและประเมินผลเพื่อให้เกิดการประเมินผลสัมฤทธิ์ของเด็กที่แท้จริงว่าเด็กเรียนไปแล้วเกิดสมรรถนะการเรียนรู้แบบไหนอย่างไร จากนี้ไปครูต้องปรับแผนการเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้และการวัดประเมินผลใหม่ให้สอดรับกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพราะสมัยก่อนครูจะต้องยืนสอนอยู่หน้ากระดานเป็นผู้บอกความรู้แต่จากนี้ไปครูต้องเป็นคนอำนวยการและวิธีการแสวงหาความรู้เด็กต้องทำเองโดยสิ่งเหล่านี้ที่เราอยากให้เกิดขึ้นในส่วนเขตพื้นที่ผู้อำนวยการโรงเรียนจะต้องปรับการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูในเรื่องการวัดและประเมินผลด้วยเพราะสุดท้ายแล้วจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้อย่างแท้จริงค่ะ
เป็นว่าการพัฒนาคนจึงกลายเป็นเครื่องส่วนนะครับได้มีความพยายาม ในการนี้นะเกิดจากการว่าเราเองเนี่ย ในฐานะที่เป็นหน่วยรับนโยบายจากท่านรัฐมนตรี แล้วก็มีส่วนรับนโยบายจากรัฐบาลที่กำหนดให้ ถ้าถ้าถ้าดูตาม แผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาเนี่ย มันจะมีการพัฒนาที่กำหนดให้ทำทางการศึกษาอยู่ห้าเรื่อง หนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องการจัดการเรียนที่เป็น active learning เพื่อให้นักเรียนเกิดสมรรถนะ ไอ้ตรงนี้ก็จึงเป็นภาระที่ส่วนที่หน้าที่ของสพฐที่จะต้องดำเนินการ ทีนี้สพฐทำอะไรมาแล้วบ้างก็คือ ที่ผ่านมาเรามีการปรับปรุงหลักสูตร พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็มาปรับปรุงในปีหกสิบเนี่ย โดยเพิ่มสมรรถนะเข้าไปห้าตัวต่อยอดจากหลักสูตร อิงมาตรฐาน ทีนี้พอทำหลักสูตรแล้วเนี่ยวันนี้เราก็ต้องการขับเคลื่อน หลักสูตร ไปสู่กระบวนการจัดการเรียนในโรงเรียนที่เป็นรูปธรรมและก็ให้มีการเกิดผลต่อเด็กนักเรียนที่แท้จริง เราก็เข้าใจดีว่าที่ผ่านมาทำอะไรไหมทำ แต่ว่าเรายังไม่เคยพัฒนาหรือ หรือมุ่งไปที่พัฒนาครูเป็นหลักก่อนที่ผ่านมาเราก็พัฒนาครูเกือบครบ สี่แสน คนแล้ว นะครับในการที่จะ ทำความเข้าใจว่าอะไรคือ active learning แล้วจะจัดการเรียนการสอนอะไรยังไง ทีนี้พอทุกคนผ่านการอบรมหมดแล้วผอ.ก็อบรมแล้วครูก็อบรมแล้วเนี่ย เราต้องการให้เกิดการเคลื่อนจริงในภาคปฏิบัติ วันนี้ก็เลยชี้แจงผอ.กับครู เพื่อที่เขาจะไปทำอันแรกเลยคือไปปรับปรุงหลักสูตรของเขาให้มันถึงสมรรถนะ อันนี้อันที่หนึ่งที่ต้องทำสอง คุณครูทุกคนต้องเอาหลักสูตรที่เขาทำในสถานศึกษาของเขาเนี่ยวันนี้เรามีหลักสูตรแกนกลางก็จริง แต่ทุกโรงเรียนต้องไปทำหลักสูตรสถานศึกษาของตนเอง เพราะมันมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องไปเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือสภาพที่มันอยู่ในบริบทของชุมชนของเขา นะครับอันนี้ก็จะทำหลักสูตรขึ้นมา อันต่อมาก็คือเมื่อได้หลักสูตรแล้วนี่ครูทุกคนต้องเอาหลักสูตรนี้ไปคลี่เพื่อที่จะกำหนดหน่วยการเรียน ไปคลี่ในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ไปออกแบบการวัดและประเมินผล เพื่อให้ จะจนสามารถตรวจสอบได้ว่าเด็กเรียนแล้วเด็กเกิดสมรรถนะเด็กอะไรยังไง อันนี้ก็ไปออกหน่วยการเรียนวิธีการเรียน นั้นสุดท้ายแล้วครูก็ต้องปรับ ทั้งแผนการจัดการเรียนรู้ปรับทั้งกระบวนการเรียนรู้ ปรับทั้งกระบวนการวัดและประเมินผล ซึ่งยกตัวอย่างเช่นแต่ก่อนครูต้องอยู่หน้ากระดานหน้าห้อง แล้วคอยบอกความรู้ ต่อไปไม่ใช่ครูต้องเป็นแค่คนอำนวยการแต่วิธีการแสวงหาความรู้เนี่ยเด็กต้องเป็นคนแสวงหาเองโดยใช้ทักษะการสื่อสารทักษะการอ่านทักษะอะไรของเขา อันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้เกิด เราก็เลยมาพูดคุยกันวันนี้ว่า ครูต้องเปลี่ยนแล้วนะ ท่านผอโรงเรียนก็ต้องเปลี่ยนวิธีบทบาทแล้วนะ อันสุดท้ายก็คือผอเองหรือเขตเองอ่ะ ก็ต้องไปปรับในเรื่องการส่งเสริมสนับสนุน ให้คุณครูรวมถึงการวัดผลประเมินผลหรือการสร้างเครื่องมือในการตรวจสอบต่างๆก็ต้องเปลี่ยนไปตามบริบทนั้น สุดท้ายแล้วถ้าเปลี่ยนการเรียนการสอนเปลี่ยนหลักสูตรเปลี่ยนการวัดประเมินผลเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ของคุณครูและผู้บริหารเพื่อไปทางเป้าหมายเดียวกันก็จะทำให้เกิดการเคลื่อน Active Learning ได้แต่แต่ตัวแกนกลางเนี่ยก็คือมันจะมี เวลาเรียนอยู่ทั้งหมดหน่วยการเรียนอยู่ร้อย สมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขากำหนดว่าที่ไปกำหนดท้องถิ่นได้กำหนดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียนเหมือนกันหมดนะคือเป้าหมายต้องอยู่ฐานกลาง ไม่ได้หมายว่าจะปรับทั้งหมดก็ได้ไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับให้เข้ากับพื้นที่แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีมาตรฐานกลางเดียวกัน เพื่อความเป็นไทยเพื่อความเป็นชาติ